สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับเกม Zelda ภาคที่สองกันนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ quest ที่อยากจะให้ทุกคนทำนะฮะ เพราะว่า quest นี้เราจะเอามาอัปเกรดชุด ชุดแต่งของเรานะฮะ เพราะว่าตอนที่เล่นภาคที่แล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันจะอัปเกรดได้ง่ายหน่อยก็คือไปคุยกับบ่อนางฟ้านางฟ้าก็โผล่ออกมาเลยมั้งนะฮะ แต่ว่าภาคนี้เนี่ยมันต้องทำ quest เพื่อที่จะเปิดให้นางฟ้าโผล่ออกมานะฮะโอเคเนี่ยฮะเราจะได้อัปเกรดชุดสักทีหนึ่งนะ ไม่งั้นโดนทีสองทีก็ตุยแล้วนะฮะ ผมก็เอ๊ะทำไมไปเจอบ่อนางฟ้าแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่สามารถอัปเกรดชุดได้เพราะว่านางฟ้ายังไม่ยังไม่โผล่ออกมาให้เราเห็นหน้า <laughs> ก็เลยไปหาข้อมูล โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของเกมนะฮะเนี่ยเปิดเปิดหอคอยแรกนะครับ หลังจากที่เราเปิดหอคอยแรกแล้วเนี่ยเราก็มาคุยกับเจ้านกตัวนี้นี่ครับ เอ ไอ ตัวนี้ อ่าสุโรเชอะไรนะมันก็พูดเราสักกิอ่าเมื่อกี้นายใช่ไหมที่บินขึ้นออกไปอ่ะนะฮะก็คือตอนที่เราเปิดหอคอยนะฮะนี่ก็เดี๋ยวขอข้ามไปเลยก็ก็แล้วกันนะอ่ะถามชื่อเราอ่ะชื่ออะไรล่ะอ่ะลิงเหรอลิงเตะอ่ะหรือว่าเธอคืออ๋อนักดาบคนนั้นสินะชื่อเหมือนชื่อเดียวกันเลยอะไรเงี้ยนะโอเค <laughs> มันบอกว่ามันอ่ะเป็นนักข่าวนะฮะทำงานทำงานเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์อยู่นะฮะบริษัทหนังสือพิมพ์เออก็กำลังไล่ทำข่าวสารตามเมืองต่างๆอะไรเงี้ยอ่ะโอเคเราคุยกับมันก่อนนะแล้วมันก็บินไปครับทีนี้เนี่ยไอ้ quest นี้เนี่ยเราอาจจะต้องเปิดโลกสักหน่อยนะเปิดโลกสักหน่อยอันนี้ผมก็เปิดทั่วเปิดทั่วหอทุกหอคอยแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เปิดลงมาทุกที่นะโอเคทีนี้เนี่ยจุดหมายต่อไปครับเรามาที่ศาลเจ้านี้นี่ฮะโอโรมุใกล้ๆกับหมู่บ้านลิโตะนะฮะนี่ฮะวาร์ปมาเลยอันนี้ผมเปิดศาลเจ้าแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดหมู่บ้านนะฮะแต่ก็มีลองนอกรอบแล้วนะครับจะได้ไม่มีการผิดพลาด <laughs> ไปเทสนอกๆมาแล้วนะฮะจะได้อธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจง่ายขึ้นหน่อยนะไม่หลงทางด้วยแหละประเด็นโอเคฮะที่นี่ก็จะอากาศเย็นนิดนึงนะฮะนี่ฮะลงเตรียมจะอยู่แถวๆนี้นั่นไงเห็นละก็ไปเลยฮะเนี่ยผมก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นแรกนะฮะตอนนี้ก็กำลังไล่เปิดศาลเจ้าอยู่นะฮะยังไงก็สามารถรับชมกันได้แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะโอเคเราก็มาถึงแล้วนะฮะเนี่ยโรงม้านี้เนี่ยมันก็คือเป็นสำนักงานหนังสือพิมพ์ด้วยอ่ะขอขโมยของก่อนนะขโมยของก่อนฮะไหนๆก็มาแล้ว <laughs> โอเค นี่ฮะ ในตอนนี้มันก็จะขึ้นภารกิจแล้วนะครับ เออ ภาคนี้เนี่ยมันจะมี quest จะเรียกว่าเป็นยังไงดี อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะใช้ชื่ออะไร ก็คือมันจะมี quest ย่อย อ่า มี quest ย่อยกับ episode challenge นะครับ episode challenge ไม่แน่ใจถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะใช้เป็น อ่า side quest เอ้ย ไม่ใช่ side quest side adventure หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ โอเคนะ ถ้าผิดพลาดตรงนี้ก็ขออภัยนะครับ เพราะภาษาญี่ปุ่นมันใช้คำว่า episode challenge นะฮะ โอเคฮะ เราก็คุยกับมันนะคุยกับเจ้าของหนังสือพิมพ์นะฮะ อ่า อันนี้ก็ตกใจนะ บานนะ บานมันตกใจ โอเค อิมะ เซลดาซามะ อ๋อ ตอนเนี้ยท่านประธานเนี่ยกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับท่านเซลดาอยู่นะครับ ชินบูชะโกโรอ๋อ ก็คือตอนนี้มีอยู่สองคนเองมั้ง
おお。
อ่า นายเองเหรอ มาแล้วสินะ อะไรอย่างนี้นะฮะ
ああ。
โอเค ก็คุยกัน
ああ。
あ。
ฮะ
あ。
ชอตโตเป็น อิโซกาชิคาระจามะ <laughs> เฮ้ย ฉันกำลังยุ่งอยู่นะ อย่ามารบกวนฉันสิ นะ
と。
ซูมาไนอิมาจิอ๋อกำลังแนะนำแนะนำนักข่าวหน้าใหม่มาให้เรารู้จักนะฮะ
ん
เอ๊ะ หน้าใหม่เหรอ อันตะ นายน่ะเหรอ หน้าใหม่
あ。
นี่ อ๋อ รู้จักเหรอ ちょっと悪いけどเป็น <laughs> เอ้ย ออกไปข้างนอกก่อนได้ไหม อ่ะ ไล่ ไล่ <laughs> แสดงว่าไอ้เจ้าของรู้จักลิงก์นะฮะ ใช่ น่าจะรู้จัก
あ。
ซายุกริ <laughs> โอเค เรามาค่อยๆคุยกันได้ไหม ท่านลิงก์นะฮะ เรียกท่านเลยนะ ไอ้นกเมื่อกี้ไม่รู้จักเรานะฮะ แค่บอกว่าเป็นชื่อเดียวกับนักดาบนะฮะ อัศวินนักดาบ โอเค อาตมา อ๋อ นี่ไง ก็ได้รับข้อมูลมาจากบลูอาร์แล้วนะฮะ เกี่ยวกับข้อ อ่า เกี่ยวกับการหายตัวไปของเจ้าหญิงเซลดานะฮะ แล้วนายมีธุระอะไรกับเราหรือเปล่า
ああ。
นารูโฮโดโซเลนี่ครับ อ๋อ ก็จะมัน
ああ。
ก็คือเป็นภารกิจที่หาข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหญิงเซลดานะฮะ
ああ。
ก็เลยมาเป็นนัก นักข่าวหน้าใหม่ <laughs> โอเค ชอตโตมาอ่ะช่วยรอก่อนนะอ่ะ
うん。
โยยเยอะ อ๋อ จ้า นี่ไง เขาเรียกนี่ เป็นชุดนะฮะ อาเมะอิโนฮิ อ๋อ มันบอกว่า ต่อให้วันที่ฝนตกนะ ก็สามารถปีนป่ายได้นะฮะ เออ เฮ้ย อาจจะเป็นชุดที่ เกาะหนึบหรือเปล่า เออ ก็คือถ้านาย ร่วมมือกับ เจ้า บานเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีรางวัลให้ประมาณนั้นนะฮะ ลิงสมานิโตเตโมวารุฮานาชิจะไนเกีย โอเคฮะ
ヘイ。
อ่ะ ไอ้ปานเข้ามา เรียก
ああ。
เคี่ยวคาระ คโนฮิโตะกับอันตะ <laughs> อ่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ คนเนี้ยจะเป็นคู่หูของนาย <laughs> ไอ้
ああ。
บานมันไม่รู้จักลิงจริงๆนะฮะ โอเค ก็ให้ไปตามพวกโรงเตี๊ยมต่างๆนะฮะ โอเคครับ ไอ้
ああ、わあ。
quest นี้เนี่ยมันจะเป็น quest ใหญ่ ตอนนี้ quest เปิดแล้วก็คือ quest หาความเป็นจริงของเจ้าหญิงเซลดานะครับ ทีนี้เราก็คุยกับเจ้าบาน ผ่าน เออ สารบาน <laughs> มันก็บินไปเลยนะฮะ ทีนี้นะครับ โอเค อันนี้เราเปิด quest ใหญ่ของ episode เอ ไอ นักข่าวแล้วนะ ต่อแต่ว่ามันจะมี quest ย่อยฮะ จุดหมายต่อไปก็คือเราจะมาที่ ที่นี้ปะวะ <laughs> อย่าเพิ่ง ใช่ปะวะ เออ ใช่ใช่ใช่โอเค ที่นี่แหละ โอเค อ่ะ เมื่อกี้ลืมบอกชื่อนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งชื่ออะไร โอเค warp มาแล้วนะฮะ ที่นี่จุด warp นะครับก็คือเอโคจิอุโนะ ศาลเจ้านะฮะ <laughs> โอเค เอาใหม่ศาลเจ้านี้ชื่อเอโคจิ นะฮะเอโคจินะฮะก็มันจะมีโรงเตี๊ยมอยู่ใกล้ๆตรงนี้ อยู่ไหนวะอ่ะนั่นไง จุดหมายของเราก็คือมาที่นี่ก่อนนะฮะ อ่ามีกองใหญ่ละโอเคเจ้าบาร์มันก็อยู่ที่นี่นะฮะ มันต้องออกเสียงเป็นตัว P อ่ะเนี่ยมันก็มี quest เป็น quest ย่อยของมันอีกทีหนึ่งนะเมื่อกี้เป็น quest ของท่านประธานแล้วทีเนี้ยเราจะต้องทำ quest ย่อยของเจ้าปลานี้อีกทีหนึ่งนะฮะคุยกับมันฮะ พูดถึงนางฟ้านะครับพวกนางฟ้า
うーん。
นี่มาทำข่าวนะฮะ ฮิโดยฮานาชิโนะยะ คินอิโรคามิ เออเนี่ยพูดถึงรูปร่างของนางฟ้าอุมาบิคุริชิเตะนิเกตอ๋อแล้วก็ม้าของมันหนีไปนะฮะ เจอใครก็ไม่รู้ผมสีฟ้าเอ้ยผมสีเหลืองอะไรเงี้ย แล้วก็รถม้าพังนะฮะให้เราซ่อม
うー
โอเค
ん。
โอเค ลูกร้องใหญ่ละ เดี๋ยว เดี๋ยวทำ quest นี้เสร็จแล้วต้องพักเบรกเลย
うん。
คินอิโรคามิโนะโจเซ มันพูดถึงผู้หญิง ผู้หญิงที่มีผมสีทองนะฮะ ก็น่าจะเป็นเจ้าหญิงเซลดาหรือเปล่า ก็คือมาหาข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหญิงเซลดานะฮะ ก็คือพวกนี้เนี่ยมันกำลังจะไป ไปหาพวกนางฟ้านะครับ แต่เจอผู้หญิงสีทองแล้วก็ม้าตกใจหนีไปรถม้าก็เลยพังอะไรเงี้ยนะฮะ โอเค เซลดาซามะเออ แล้วก็โอเคเข้าใจแล้วอันบนก็คือพูดถึงพวกนางฟ้า พูดถึงพวกนางฟ้าหน่อยอะ นี่ไง พวกนางฟ้าก็จะอยู่ตรงนั้น ผมมาเจอมาประมาณ สามสี่ ที่ได้แล้วมันก็คือครบแล้วแหละ สี่ ที่อะนะฮะ แต่ว่าเปิดไม่ได้ครับเนี่ยมันต้องทำภารกิจนี้ก่อนถึงจะเปิดได้นะฮะ ก็คือจะต้องมีพวกนักดนตรีไปเล่นดนตรีให้กับนางฟ้าฟังฮะ นางฟ้าถึงจะเปิดออกมานะฮะ โอเค
うん。
เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น quest ย่อยเนี่ย เนี่ยเป็น quest ย่อยของเจ้า ปานอีกทีหนึ่งนี่ฮะ โอเค อันนี้เป็น quest ใหญ่ quest ใหญ่มันต้องไปประมาณ สิบสอง ที่นะครับ ไปลงเตรียมต่างๆ แต่ประมาณ สิบสอง ที่ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันยังไม่เสร็จแน่นอนในวันนี้นะครับ เราจะเป็น quest ย่อยก็คือทำนางฟ้าก่อนอันนี้นะครับ โอเค ลูกก็ร้องใหญ่ละ เอ่อ ต่อไปนะฮะ ต่อไปเนี่ยเราจะต้อง เฮ้ย อะไร เอาได้เหรอ หยิบได้เหรอ <laughs> อันนั้นมัน ดาเมะไม่ให้เอาไปนะฮะ โอเค ทีนี้เนี่ยเราก็มา มีม้า แต่ว่าก่อนอื่นเลย คุณจะต้องมี point ม้าด้วย ผมไม่แน่ใจว่า point เนี่ย เวลาเรามาลงทะเบียนม้ามันจะได้ point เนี่ย เนี่ยได้ point หรือไม่ก็มาคุยกับทุกโรงเตี๊ยมอ่ะ มันก็จะได้ point นะครับ โอเค แล้วก็ผมก็เพิ่งรู้นะว่า คนที่เล่นภาคที่แล้วมาเนี่ย สามารถเอาม้า เอาม้าจากภาคที่แล้วมาได้ครับ เนี่ยมีม้า มีม้าตัวใหญ่ อันนี้ม้าตัวใหญ่ อันนี้ม้าอะไรวะ ม้า ม้าราชวงศ์มั้ง ม้า ม้าสีขาว เออ ผมก็จะ แต่อยากจะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนไม่ได้ <laughs> ชื่อโมโม่ โอเค เรียกมันมาครับ เรียกโมโม่ โอเค เรียกโมโม่ เป็นม้าราชวงศ์นะฮะ สีขาวบริสุทธิ์ แล้วก็ติด อุปกรณ์ที่จะใช้เป็นรถม้านี่ฮะ ได้มาละ โอเค ไออุปกรณ์รถม้าเนี่ย เหมือนกับต้องได้ point ฮะ พอได้ point แต่ละที่แล้วก็มาคุยกับมันตรงเนี้ย มาคุยกับมันแล้วมันก็จะให้รางวัลเรา ผมก็ยังงงๆอยู่นะว่าเอา point จากไหนแต่เท่าที่สังเกตก็คือไปคุยตามโรงเตี๊ยมต่างๆ มันก็จะได้ point นี่ฮะ เนี่ยแล้วมันก็ให้รางวัลเรา นี่ก็ได้มาอีกชิ้นหนึ่งละ มาลอนเดซาย อ๋อ อันนี้เป็น อ่า คล้ายๆเป็นของ ไอ้อะไรวะ เครื่องร่อน เออ เป็นเครื่องประดับเครื่องร่อนฮะ สามารถเอาไปเปลี่ยนสีได้ประมาณนั้น เนี่ย มันได้มาเรื่อยๆนะครับ เนี่ย อันนี้อันแรก ผมไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นได้มากี่พอยต์แล้วก็แลกได้นะฮะ มันก็ให้มา โอเค ต่อไปก็ซ่อมรถม้าครับ เรียกม้ามา เนี่ยก็จะมีล้อสำรองอยู่ตรงนี้ละ เราก็ใช้กาว โอเค เนี่ยก็ติดเข้าไป โอเค อ่า แล้วก็ แล้วก็เอามาติดที่ม้า โอเค หน้านี้ อะไร ตกใจอะไรกันวะ โอเค แล้วก็คุยกับพวกมันฮะ เนี่ย ก็พูดถึง อ่ะ จะพามันไปใช่ไหม โอเค พาไป จริงเหรอ โอเค เออ ลืมบอก <laughs> เมื่อกี้ม้าตัวนี้ ไอความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ เราก็เอาอาหารมาให้มันฮะ เนี่ย ก็ถือแอปเปิลก็ได้ง่ายดีฮะ แอปเปิลมีเยอะ เนี่ย ถือห้าลูก แล้วก็ให้มันกินฮะ มันจะเพิ่มความสัมพันธ์ให้กับสัตว์เลี้ยงนะฮะ ม้า เมื่อกี้ดูค่าความสัมพันธ์ยังยี่สิบเองนะฮะ เดี๋ยวเวลาเร่งแล้วเดี๋ยวมันจะดื้อฮะ โอเค ไม่รู้เท่าไหร่ละช่างมัน อ่า ต่อไปก็ไปเลยฮะ เนี่ย ไปตามทางฮะ เนี่ยข้างหน้ามืดละมองไม่ค่อยเห็น ม้าราชวงศ์ก็สปีดได้ห้านะฮะ ไปเลยแมกนัมเร่งไม่ขึ้น อันนี้เร่งไม่ขึ้น เอาเฮ้ย เอาตกเหรอ <laughs> ตก มีแบบนี้ด้วย เออ นึกถึง Red Dead เลย <laughs> โอ้ โทษที โทษที อาบูไนโอ้ อันตรายนะอย่างนั้นน่ะ นึกว่า นึกว่าต้องซ่อมใหม่ อ่า โทษที โทษที นึกว่าแบบไม่มีปัญหาอะไรฮะ มาแบบ Red Dead เลย เฮ้ย เอา ติดผิดที่ เอาล้อหลุด เอาเฮ้ย ล้อหลุดหมดเลย ไอ้ห่าเอ้ย เอาใหม่เลย เริ่มใหม่เลย ไม่ได้ละ เอาใหม่ <laughs> เสียเวลาเลยนะฮะ อ่า โอเค ขยับไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเบี้ยวฮะ ต้องให้ตรงๆเดี๋ยวมันเบี้ยว โอเค เฮ้ยติด อ๋อมันติดไอ้นี่อยู่ มันติด ไอ้นี่มันติดล้อต้องต้องจะเอาเนี่ย เมื่อกี้โอเค หมาเหยียบหน่อยดิ หมาไม่ยอมเหยียบ <laughs> เสียเวลาเลยโทษที โอเค เอาเอียงวะวะอ่ะไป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 แม่งเรื่องมากไอ้พวกหาดิ <laughs> โอเค เออ ขี่ม้าแล้วก็นึกถึง Red Dead นะฮะ ขี่จน เอ ไอ แม่งตกตกม้า <laughs> ได้นะเออ โอเคโอเคไปดีๆแล้วไปดีๆเฮ้ยถูกถูกผิดปะวะอ๋อถูกถูก ช้า <laughs> เมื่อกี้ขึ้นเนิน อ๋อกลัวเนี่ยมันสั่นมันสั่น เฮ้ย เฮ้ยเบรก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  เออเบรกเบรกเบรก อยู่ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยทำไมม้าไม่สั่นเลยเฮ้ยเลี้ยวหน่อยดิ เฮ้ยมันไม่เลี้ยวเลยเว้ย หรือว่าเราติดไม่ดีมันก็เลยไม่เลี้ยว ตอนตอนเล่นรอบแรกไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยนะ เออน่าจะไม่ดีฮะใช่น่าจะติดไม่ดีเนี่ย น่าจะได้ละโอเคผ่านละต้องติดดีๆฮะติดให้มันตรงกลางนะเออ อ่ะมาถึงแล้วไดเจอร์บุไม่เป็นไรแล้วนะฮะ โอเคไปไปไป อ่าเนี่ยพวกมันก็มาเล่นดนตรีนะฮะ ภาคที่แล้วถ้าจำไม่ผิดแค่เอา เอาเงินให้ไปก็เปิดได้แล้วมั้งทำเนื้อเรื่องช่วงต้นเกมให้ได้แล้วก็ แล้วก็พอผ่านเนื้อเรื่องช่วงต้นเราก็เอาเงินมาให้นางฟ้าก็เปิดแล้วนะฮะ แต่ภาคนี้ต้องทำภารกิจฮะ มาแล้วนะฮะนางฟ้า <laughs> ดูยังไงก็นึกถึงผีเสื้อสมุทรนะครับ <laughs> โอเค
ヤッホッホ
ยาฮูนะฮะเสียงนึกเสียงเดียวกับมาริโอมาริโอเลยนะเนี่ยรู้สึก
ーヤヤ
อ่าในที่สุดเราก็ได้เจอแล้วเราได้เห็นหน้าของนางฟ้าแล้วนะฮะ อ่าช่างงดงามเหลือเกินนะเนี่ย
おーい。
อ่าแล้วก็ไอ้เจ้านกมาแล้ว
おう。
ยัตตานาอ่าทำได้ดีมากเลยคู่หู อ่า โอเคเนี่ยเหรอนางฟ้า เทพธิดานางฟ้า
はあ。
โกโกโรโยโรยโกโกโรโยยฟุโร เซลดาฮิเมะคาราคิตะโอฮานาชิโตซุยบุนจิกะจะ อ๋อพูดแสดงว่ารู้จักเจ้าหญิงเซลดานะพวกนางฟ้า
うん。
เดโมเดโมมานั่งคิดอีกทีเซลดาฮิเมะคาระวะนั่น とても嫌なแต่ก็รู้สึกว่าตอนนี้ ฉันสัมผัสบางอย่างได้เป็นความสัมผัสที่ไม่ค่อยดีกับเจ้าหญิงเซลดาเลยนะฮะ โยรุเดคาโอโมฮักคิริ อ๋อ มันช่วงกลางคืนน่ะที่เห็นนะนะแต่ก็มองมองไม่ชัดอะนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ใช่เจ้าหญิงเซลดาก็ได้นะฮะ
うーん。
เซลดาซามาโนโยเดเซลดาซามา เหมือนเจ้าหญิงเซลดาแต่ไม่ใช่เจ้าหญิงเซลดาเอ๊ะมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ โคโนเกน อืมอาจจะเป็นความ โอเคมันเป็นข่าวใหญ่เลยตอนนี้นะฮะ โอเคฮะก็ไปหาข้อมูลต่อไป โซโซไอโบก็เรียก อ่าเรื่องแรกอ่านี่เป็นรางวัลนะฮะมีรางวัลให้ โอเคฮะก็ได้เงินห้าสิบ โอเค
サッパー
มันก็จะไปเมืองต่อไปหมู่บ้านไปลงเตรียมต่อไปนะฮะ
うーん。
อ่าไอ้พวกนี้ก็ มีมีอะไรละมั้ง
やや
เนี่ย
やや。
ก็ผ่านละ เนี่ยอันนี้จะเป็น quest ของนักดนตรีชุดนี้นะครับอ่าผ่านละ เพราะฉะนั้นที่อื่นเราก็ต้องไปอีกอ๋อเดี๋ยวนางฟ้ามันจะบอกฮะว่า
はい。
ภาคนี้มันบอกเลยฮะว่าเพื่อนๆของนางอีกสี่อีกสามตนเนี่ยอยู่ที่ไหน
うん。
เนี่ย บอกหมดเลย อยู่ใกล้ๆโรงเตี๊ยมนั่นแหละนะฮะ มิจา อันนี้ชีซ่า แล้วก็อันนี้ใคร คุจูล่านะอันนี้ชื่อคุจูล่าโอเค
はあ。
ไดเจอบุ คาโตชินบะ อ๋อ โอเคครับอานาตะ อืม
うん。
โอเค อันเนี้ยเสร็จแล้วครับเราก็มาอัปเกรดชุดได้แล้วนะฮะ
はあ。
เนี่ยจะได้อัปเกรดสักทีนึงนะฮะ โอเค แต่ว่าอันนี้ก็แค่ได้แค่ระดับเดียวนะฮะ ได้แค่ระดับเดียวเราต้องอ่าไปเปิด ไปเปิดเทพบ่อเทพธิดาที่อื่นๆด้วย แล้วมันก็จะได้สูงสุดก็คือประมาณระดับสี่นะฮะ โอเค อัพไปเลย
うん。うん。
เหมือนเดิมไหมภาพ น่าจะเหมือนเดิมนะ อ่า เพิ่มเป็นห้าแล้วนะฮะ
ああ。はあ。うん。
ระดับสอง วัตถุดิบไม่พอ
うん。
โอเค ใช้เงินสิบเหรียญ
はあ。
อันนี้ข้ามเลย
まあ、うん。うん。
เอาละนะ ยังไงก็ไว้เดี๋ยวลองอ่าผมจะทำที่อื่นๆด้วยนะครับ ทำที่อื่นก็ค่อยๆไล่ทำไปนะฮะ มีทั้งตอนนี้ก็คือมีโอ้ยหลาย quest เลยนะ quest ย่อย quest หลัก ศาลเจ้านะฮะ ค่อยๆไล่ทำอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามมันด้วย แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย